ไปดูความคืบหน้าคดีหวย สามสิบ ล้านกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับระหว่างลุงจรูญกับครูปรีชานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ารายชื่อล่าสุดที่ตำรวจจะมีการออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาก็คือนายแผนนายฐนุกร
ค่ะ อืม
เหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่านายแผนนายแผนเนี่ยเป็นคนที่อ้างมาโดยตลอดว่าเห็นลุงจรูญก้มเก็บล็อตเตอรี่ฮะ
อืม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเรียกนายแผนเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาถามร่วมกันกระทำความผิดร่วมกับครูปรีชาแล้วก็เจบ้าบิน
ใช่ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยแผนเขายืนยันมาตลอดว่าเห็นลุงจรูญก้มเก็บแต่ว่าภายหลังเนี่ยนายแผนเนี่ยเขากลับคำให้การแต่ตำรวจบอกว่าถึงจะกลับคำให้การเนี่ยเป็นการกลับเพราะว่าจำนนด้วยหลักฐาน
อืม
ล่าสุดนี่นะฮะ เช้านี้นักข่าวก็เลยไปเจอนายแผน นายฐนุกรนี่แหละครับเป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเขาออกมาเปิดใจกับนักข่าวก่อนจะถูกหมายเรียกนะครับโดยบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้จักกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งในทั้งสองฝ่ายเลยนะการที่ตัวเองเข้ามาเป็นพยานครั้งนี้ก็เพราะว่าตัวเองได้พูดคุยกับกลุ่มพนักงานที่ตัวเองทำงานอยู่เท่านั้นนะไปฟังเสียงของนายแผนดูแล้วกันฮะ
อืม
วันนั้นถ้าผมจะไม่ผิดมันจะประมาณ เอ่อ ช่วงประมาณเกือบสิ้นเดือน ผมก็ เอ่อคือจำวันเวลาไม่ได้แน่นอนหรอกครับเพราะว่ามันคือวันเดียวกันหรือเปล่า แต่ผมได้ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้มา ในเมื่อพนักงานสอบสวนเรียกผมไปสอบสวนผมก็ให้ปากคำโดยที่ผมก็ไม่ยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็น เหตุเดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องการซื้อขายอะไรทั้งสิ้น แล้วผมเห็นแค่ว่าเออมีคนคลับคล้ายคลับคา ในแบบนั้นก็ไปให้ สอบสวนตามนั้น ข้อมูลอ่ะอยู่ที่กองปราบเลยครับ นั่นคือตัวจริงที่ผม ได้ผ่านมามันมีอยู่แค่นั้นเองครับ แต่ทุกคนก็พยายามดึงดึงเราไปเป็นกระบวนการ ผมก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรครับมันมีการพูดอย่างเงี้ยผมก็เลยหันไปดู ไปมองก็เลย เอ่อเห็นว่ามีการที่ว่ายืนถือหวยอยู่ผมไม่ได้เห็นตอนก้มเก็บหรืออะไรทั้งสิ้นตามที่ลงข่าวกันมา ผมไม่เห็น ตอน ผมซื้อของอยู่ผมก็เลยหันไปมองไงตอนเราพูดกันว่าคล้ายๆกับหวยใครหล่นหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยหันไปมอง แต่โดยที่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นหรอกว่ามันเลขอะไรยังไงแต่มันมีมีเหตุการณ์ตรงนี้ผ่านมา
อ่านี่ฮะ แผนคุณแผนเปิดใจว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เสนอข่าวกันไป
อืม
ไอ้ที่บอกว่าผมไปเห็นว่าลุงก้มเก็บไม่ใช่ผมไม่เห็นนะฮะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้กับกองปราบไปหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยถ้าวันนี้ตำรวจกองปราบจะออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็จะไปแต่ว่าก็จะเอาทนายไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปยื่นขอประกันตัวด้วยนะฮะคือเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้จักทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ไม่ได้ร่วมขบวนการอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่ครูปรีชาเองวันนี้นักข่าวก็จะไปหาครูปรีชาเหมือนเช่นทุกวันนะปรากฏว่าวันนี้ไปถึงเนี่ยบ้านปิดเงียบฮะ นักข่าวก็เลยโทรศัพท์หาครูปรีชาครูปรีชาเนี่ยรับโทรศัพท์นักข่าวนะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าช่วงนี้ของดให้ข่าวกับสื่อแล้วกันนะเพราะว่าครูก็มีทนายความส่วนตัวทนายบอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีมันเข้าสู่กระบวนการศาลแล้วเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเริ่มสืบพยานนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของคดีอาญาเดี๋ยวรอฟังสำนวนสั่งฟ้องก่อนส่วนหมายเรียกจากปปปเนี่ยครูได้รับแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะครับว่าไปรับหมายเรียกเมื่อไหร่นะครูก็ให้สัมภาษณ์แค่นี้กับนักข่าวแล้วก็วางสายโทรศัพท์ไป คือนอกจากในแผนแล้วนี่นะฮะ ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยท่านทิติราชเนี่ยบอกว่า จะมีการออกหมายเรียกครูปรีชาแล้วก็เจ๊พัดอีกด้วยนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการสนับสนุนในการทำคำให้การของเจ้าที่ที่ปฏิบัติมาปฏิบัติงานโดยไม่ชอบคือหมายความว่าครูปรีชากับเจ๊พัดเนี่ยนะฮะไปสนับสนุนการทำหน้าที่ของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลท่านอดีตผู้การกาญจนบุรี ให้ทำสำนวนออกมาที่เรียกว่ามิชอบนะดังนั้นเนี่ยก็จะถูก เรียกมานะครับเพื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นตัวร่วมขบวนการหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนด้วยเดี๋ยวจะให้มาเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับแล้วชัดเจนว่าสัปดาห์หน้าท่านทิติราชบอกทุกอย่างน่าจะมีความชัดเจนมากกว่านี้นะฮะ
อืม ก็ยังไม่จบยังไม่ถึงที่สุดเลยนะคะพี่เอขายังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
อืม ใช่ครับ
ดูข่าวแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ
ครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี้แหละครับ
แล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตค่ะ
ข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ